ขอเชิญขอดูมือสูงๆสองมือสองมือเอาไปไปไป ยืนคนเดียวทำตัวเหมือนคนอ่อนไหว เมื่อตาลอยมองไปพบใครคนหนึ่ง สาดุดน้ำตาตามใจฉันคาดไม่ถึง ตกตะลึงในความงดงามประหลาด เมื่อเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉันไม่เคยพบเจอ และเมื่อทั้งโลกหยุดหมุนให้กับการปรากฏกายของเธอ มือสูงสูง เธอมาจากความฝัน หรือเธอมาจากความว่างเปล่าสวย เธอเปลี่ยนโลกนี้ให้ดูสดใส และสวยงามยิ่งกว่าเก่า เธอมาจากไหน เธอเป็นใครบอกได้หรือเปล่า โอ้คนสวยเธอคือนางฟ้า หรือเธอเป็นมนุษย์ต่างดาว เธอมาจากความฝัน หรือเธอมาจากความว่างเปล่า เธอเปลี่ยนโลกนี้ให้ดูสดใส ให้สวยงามยิ่งกว่าเก่า เธอมาจากไหน เธอเป็นใครบอกได้หรือเปล่า โอ้คนสวยเธอคือนางฟ้า หรือเธอเป็นมนุษย์ต่างดาว ส่งเสียงกับพี่ฟ้า slot machine รู้ดีเธอน่ะใจร้าย แต่ก็ไม่ว่าจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงนั้นเริ่มลอยไป เพียงสบตากัน วันเวลา ย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำมันโดนซ้ำๆและสะใจหัวใจนี่มันงมงายแต่เตือนไม่เคยฟังกันแม้นานเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำกันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใจบอกคอยทำร้ายตัวเอง รู้ดีว่าต้องพอแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำยอม เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอเธอทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตากัน วันเวลา Let's go. หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆและสาใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันแม้นโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไปหัวใจเจ้ากำนั้นใจบอกคอยทำร้ายตัวเองหัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆและสาใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไปหัวใจเจ้ากำนั้นใจบอกคอยทำร้ายตัวเอง ส่งเสียงกับพี่เฟิร์ส Slot Machine หน่อยครับ
ขอบคุณพี่เฟิร์สมากๆครับ อยากบอกว่า ตั้งแต่รอบซ้อมตั้งแต่ตอนซ้อมตอนรอบ run through ผมเหมือนได้รับพลังจากพี่เฟิร์สตลอดเลยครับ ตั้งแต่ผมเอาเพลงเคลิ้มไปประกวดแล้ว ผมรู้สึกเสมอว่าผมได้พลังจากพี่ๆจริงๆ เพลงเคลิ้มนี่เปลี่ยนชีวิตผมขั้นหนึ่งเหมือนกันให้ผมได้ เป็นก้าวแรกที่ทำให้ผมได้มาเจอแฟนๆตรงนี้ครับพี่เฟิร์สขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงให้โจอี้หน่อยครับ โอเค เมื่อกี้เขาเล่าถึงก้าวแรกเนาะ ก็ วันนี้อยากจะบอก โจอี้นะครับในฐานะแฟนเพลงคนหนึ่ง นะ ก็ ติดตามมาตั้งแต่การประกวดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาเพลงของ Slot Machine ไปร้องใช่ไหมแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ทำให้ แฟนเพลงของโจอี้นี่ก็รู้จักเพลงของ Slot Machine เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็วันนี้ เป็นวันสำคัญของเขา ทุกคนมาที่นี่เพราะทุกคนรักโจอี้ถูกไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่เฟิร์ส
อ่า ตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ แต่ว่า พี่เฟิร์สครับ ผม นี่คือความใฝ่ฝันของผมเลยแบบความใฝ่ฝันของ โจอี้ภูวศิษฐ์เลยคืออยากร้องเพลงเพลงหนึ่งกับพี่เฟิร์ส แต่ว่าขออนุญาต
ร้องด้วยกันครับทุกคน
Say goodbye I say goodbye. ความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาแค่ปล่อยให้ลมพัดพาไปจากฉันสายในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า ฉันจะหาฉันวานข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์พูดถึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye.